สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายเภามาแล้ว คลิปนี้พาพี่น้องเฮาพ้อกันอาจสิมืดๆในจักหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่น้องเฮาดับไฟซะก่อน ขอบคุณความฮักความแพงอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายน้องนุ่งเฮา ว่าอยากเบิ่งแม่ยายเภา เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาแต่ว่าคลิปนี้
มื้อนี้นอนนา
นอนนา
นอนนา ยกสะดุ้ง น้ำมันมาแหมพี่น้อง
สิไปยกสะดุ้งไง
สิไปยกสะดุ้งใหญ่มื้อนี้เลยนอนนา จะได้แต่ว่ากินข้าวอิ่มแล้วล่ะมื้อนึงหั่น แกงเห็ดปวก ขั่วแมงแคง ตำบักถั่ว
ปุ๊ปป้า
ของหวาน มีบักแตง มีบักโม มีบักนัด นี่ตัวอย่างอีหลีพี่น้องพุ้นน่ะ
บักโม อันนั้นบักนัด
อันนี้บักแตงพุ้น บักแตงเอเล่อยู่พุ้น
โอ้ย บักแตงพี่น้องเฮาเห็นบ่พุ้น
มันจะบักฮุ่งสุกฮุ่งหยัง โอ้ย ที่มันหลาย
สุดยอดเลยพี่น้อง
บักนัดพุ้นเห็นบ่พุ้น เอเล่อยู่พุ้น ของอึด บ่อึดของอยากของกินพี่น้อง แม่ลำเภาสิใส่ชุดลำแต่บ่สมมุติว่าเป็นลำบาดนี่
โอ้
แต่ว่าตอนนี้พาพี่น้องเฮานอนนา ยกสะดุ้งใหญ่
พี่น้องว่าอย่าเซาลำเด้อว่าซั่น
บ่เซาดอก
ไม่ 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 ไม่เซาเลย พาพี่น้องไปยกสะดุ้งซะก่อนตอนนี้ เบิ่งบรรยากาศ ความเก่าความหลังพี่น้องเฮา น้ำมาพี่น้อง น้ำมากมา ไป แม่ลำเภาสิพาไปพุ้นน่ะ เสียงเขียดหมูฮ้อง เวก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  เวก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 อยู่พุ้น เปิดไฟแหน่แม่ พี่น้อง เอาไฟบ่ได้ภาพอยู่พุ้น
ไฟใจคิว
ไฟเฒ่าแก่ <laughs> พาพี่น้องไปยกสะดุ้งน้ำมา เดินพี่น้อง มันสิหมานบ่เฮามื้อนี้ นอนนา
ใจ
ไม่ยัง
โอ้ ยังฮอดนี่ ไฟหลอดหูมาบขึ้นก็ตื่น
โอ้ โซลาร์เซลล์
ไป ย่างมาฮอดนี่ พุงมาบขึ้นก็ตื่นเนาะ
อันหน้าละว่ายังก็บ่หัน
เสียจูแล้วว่า น้ำมันล้น ปลากำลังบืนว่าซั่น
โอ้ ใส่ ใส่
ปลาค่อใหญ่บางหนึ่งสองตัวบักใหญ่ว่าซั่นแล้วว่า
โอ้ย มาบ่ทันพี่น้องเลย
นี่แล้วว่าอยู่นี่
ข้าจะสิไปยกสะดุ้ง ใส่ โอ้ ทูน้ำสาล้น
ปลาบืน
น้ำสาล้นอีพ่อข่อย
น้ำสามันล้นออก ปลามันบืนว่าซั่นแล้วว่า
ปลา น้ำสาล้นครับพี่น้อง โตโตโต ปลาค่ออยู่
มาบ่เหยียบเอาบ่ทันว่าซั่นนุ่ง อุ๊บ ปลา ปลา พูดอะ พูดอะ พูดอะ
อุ้ย
ปลาซิว ปลาหยัง ปลาซิว
ปลาซิวพี่น้องเห็นบ่
เพียบเพียบ โอ้ย
ปลาน้ำล้น
น้ำล้นสา
ฝนแฮงอีหลีเลยพี่น้อง
พูดอะ พูดอะ น้ำล้นสาปลาบืน
ปลาบืนพี่น้อง เอ้า สิบ่ได้มานั่งเฝ้าอยู่นี่เบิดคืนน่ะเด้อ บ่ได้นอนกันดอกกันว่าจั่งซั่น
อ้าว สิไปได้มานั่งลัดป่าซะติบัดนี้
เอามายังน่ะ โคโมอยู่น่ะ
ใช่
โอ้ย เขียข้างๆ
โอ้ เขียนข้าง
เขียนตะปัด
ว่ามันกบ
ไปยกสะดุ้งแม่
มา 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 มา
ไปยกสะดุ้ง พาพี่น้องอยู่สุดน้ำมาพี่น้อง ตะน้ำกำลังล้นตาน้ำ ฝนตกแฮงแฮงนี่ล้นคูสาเลยพี่น้องนี่
บางแล้วฝนตกแฮงครับ
พุ่นน่ะ ล้นคูสา ยกไม่ยก อีสานบ้านเฮายกแม่ยก เพิ่มสะดุ้งแม่ยายเภาขึ้นนะพี่น้องเห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ เอา
ปลาเต้นผากๆอยู่
ไม่ยังผัก
ปลาซิว
อุปา ยกขึ้นยกขึ้น
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหาน้อง
พี่น้องเห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะเอาเต็งไว้ก่อนแม่ เอาไม้เต็งไว้ก่อน คลิปนี้พาพี่น้องเฮานอนน้ำพี่น้องน้ำล้นได้นี่
น้ำล้นน้ำล้นฝาย
ฝนตกแฮะ พูดน่ะไปเบิ่งดูแม่มีปลาถึงสะดุ้งเจ้าบ่ แนวตักเจ้าดิ ใช่ล่ะ หาแนวตักกันพี่น้อง เห็นไปแนวนี้แนวตัก
เห็นแล้วเอามาไว้นี่เนาะมันวางอยู่นี่ล่ะ
<laughs> พาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืน
มีปลายังถือกเดี๋ยวไปว่ามันเห็นมีปลาอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยโอ้โทษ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 เดี๋ยว
ขออนุญาตเอาเบิ่งดู มันมีปลาอยู่เดี๋ยวมันเป็นปลากระเดิดปลาขาวจ้ะนะ
พี่น้องเห็นบ่เนาะอย่าไล่ตาเด้อพี่น้องเฮาเลย อุปะ <laughs> จักตัวนี่แม่
ยกตัวบุ
ปลาอีหยังเอาไปเอาไอ้แม่เข้ามาไอ้แม่เข้ามาสะดุ้งพี่น้องยามคืนพี่น้องอาจสิบ่เห็น น้ำมันมาพี่น้องสิท่วมผักกะแยงไม่เงียบเฮาแล้วพุ่นพี่น้องเห็นว่าปลาผักกะแยงในขาวๆน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ยปลาเต้นปลา
โอ้โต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 ไปตักมาให้พี่น้องเบิ่งดูมันมีปลา
เดี๋ยวออกลงมาก่อนแม่จะไปตัก
มันมีปลาอะไรมั่ง โอ้โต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 ฝนตกแห้งพี่น้องเปียกหมอดยอดเบิดโอ้โตยามโอ้มันถึกยามมื้อคืนตัวนี้ ยามคืนก็ถึก ตกเด้ออ้วนเอ้ย ว่างเด้อว่างเด้อ <laughs> พี่น้องเขาเห็นบ่เนาะ นี่คือบรรยากาศยามมื้อคืนนะครับพี่น้องการยกสะดุ้ง โอ้น้ำมันมา ตั้งแต่เฮ็ดไว้นี่ล่ะน้ำเทื่อแรกพี่น้อง น้ำเทื่อแรกกำลังมา ปลายังแน่แม่
ปลาขาวปลากระเดือด
ปลาขาวปลาขี้เดือดยักตัว
จักเบิ่งก่อน
มันสิตกเด้อ <laughs> มากคักมื้อนี้ส่วนที่แรกว่าสิเข้าบ้านเด้อพี่น้องฝนตกมีเพราะว่าบ่ค่อยอยากยกสะดุ้งยามมื้อคืนลองเบิ่งสิเป็นจังได
นี่
โอ้บาทแรกโอ้เอา
เจ็ดตัวมันจังได๋
ปลาขาวม่อนตัวนี้
ไอ้ปลาขาวมุนปลากระเดือด
เอาน้ำใส่จังหน่อยนี่
เดี๋ยว
เออเอาสะดุ้งลงเอาสะดุ้งลง เอาสะดุ้งลงโอ้ย
ปลาขาวกำลังมาตัวนี้เนาะ
เต็งเสือกมันเต็ง <laughs> ขอนเต็งเสือก <laughs> ขอนเต็งเสือก <laughs> พี่น้องครับว่าโอ้ยเคยมากสองเท่านี้ได้หากินแบบบ้านๆยามคืนพี่น้องเขาอาจสิบ่เห็นเท่าใดขอโทษขออภัยเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยอ้ายน้องนุ่งเฮา
เอาถุงอันนี้มาแสดงว่าน่าจะมันของมาล่างนี่
สอบในปุ๋ย โทษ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  อุปาดโอ้ยอ่อนซ่อนแต่ตาน้ำนี่นะพี่น้องไหลจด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 อยู่นี่
ปลาบางอย่างหาปลาด้วยนะ ปลาขึ้นปานนั้น
ปลามันกำลังขึ้นไหมพี่น้อง โทษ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 ปลาจะออกจากสาเจ้าของอะไรมือแรกมันยังพ่อบ่ได้นอนแท้ บาทแรกกับมันซ้ำนี่นะบาทสองที่ซ้ำใดพี่น้อง
เอาน้ำใส่ก่อน
เอาน้ำใส่ก่อนไม่ยังถ่วมพักกระแยงมันยังพ่อแท้เลยงวดนี่ <laughs> <laughs> เอานี่คือใส่แบบนั้น เอา คลิปนี้พาพี่น้องเฮายกสะดุ้งยามมื้อคืนเบิ่งขออนุญาตพี่น้องเฮาปิดไฟซะก่อนหาเทื่อปลามันตื่นนะครับเอาค่อยเบิ่งบาดหน้าว่าสิเป็นจังไดแหน่นะครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮานะครับที่อยู่ร่วมกันเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮาผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเมืองไทยเมืองลางโอ้ยข่อยมักหมู่เจ้าสองคนหากินแบบบ้านๆเด้ว่าซั่น
<chuckles>
เพิ่นว่านะครับพี่น้องเฮาว่าแม่ใหญ่พ่อเจ้าสิเซาลำติเอาดับไฟซะก่อนพี่น้องเฮาเหลี่ยมตา
<laughs>
แกล้งนะถามจากใจจริงแม่ใหญ่พ่อเจ้าสิเซาลำติ
บ่คันไปก็สิไปอยู่เลาะใกล้ๆนี่ล่ะ
บ่เซา โอ้มีงานก็ไป
โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าไปจ๊อบไปแจ๊บไปใกล้ๆแบบว่า เราบ่ได้ไปโดนไปหลายมื้อจั่งซี้นะ
โอ้
บ่เป็นหยังเพิ่นว่านะ
บาดนี้อันในเรื่องช่อง YouTube เด้อบาดนี้
ช่อง YouTube ก็สิ
ถ่ายคือเก่า
ถ่ายคือเก่า
โอ้เป็นช่องของแม่ลำเภา
ช่อง ของแม่ลำเภาก็สิพาพี่น้องเราลงทุ่งลงท่าเป็นวิถีชาวบ้านไปเรื่อยๆ
เว้นจากงานลำกับพาพี่น้องเฮาลงทงลงทา
หรือว่า ถ้ามี งานลำก็สิไปคือเก่าแหละพี่น้องแต่ว่าหั้นบ่ได้ไปไกลไปเลาะบ้านเรานี่ล่ะ
โอ้ แต่ว่า แม่ลำเภากับจันตายสิไปสังกัด ทีมงานใดนั่นพี่น้องเฮาติดตามให้กำลังแรงใจแต่ว่าตอนนี้ติดตามการยกสะดุ้งของแม่ยายเภายามมื้อคืนซะก่อนคลิปนี้
จ้า ค่ะ
นะครับเฮาสิไปอยู่ไสอยู่ไสนั่น แม่ลำเภากับจันตายสิแจ้งสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับเอาติดตามตอนต่อไป อดใจบ่ได้พี่น้อง <laughs> แม่ยายเภาเฮ็ดหยังนี่ เจ้าเฮ็ดหยังแม่ยายหึ
คุบปลา คุบปลา คุบบ่ทัน
ป๊าดพี่น้องมันหล่นออกจากสา
คุบปลาคุบบ่ทันว่านึงน่ะ
ป๊าด มันหล่นออกจากสาเด็กๆคุณเนี่ยมันสิออกนี่ ป๊าดปลาอยู่ในสานี่บ่น้อยเลยพี่น้อง
คุบมันบ่ทันเนาะนึง
โอ้พุ่นเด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 ้มี
ไป
ป๊าดตัวพี่น้อง บ่ยังดอกปลาเสือจิ๋วนี่กับเจ๊สายนี่ ออกบ่แต่โอ้ตัวปลาตัว
โอ้โทษปลาซิวเนาะปลาซิวเนาะ
คุบคุบ เห็นไหม ได้บ่
เดี๋ยวส้นปลาส้นปลา
พี่น้องมีตัวใหญ่ มีที่ตัวใหญ่ ฮุบฮุบแม่ฮุบเอาใส่ล่ะ ปลาปลาซิวใหญ่
ปลาซิวใหญ่
แต่ว่าคันสร้างน้อยได้เนี่ยเป็นแนวนี้ <coughs> ไปไปยกสะดุ้งยกสะดุ้งแต่มันถึก ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งยามมื้อคืน ใส่ ปลา
ปลาขาว
ปลาแม่ใหญ่พ่อ
โอ้ปลาซิวปลาซิว
ปลาขึ้นปลาซิว
ปลาซิวปลาซิว
สร้างจับท่านตัวละเนาะ เอ้ <laughs> เอาแม่เอาเอาแม่เอา
อันนั้นบ่
เอ้ย
จับมันทันอีหลี
เด็กตัว ให้เบิ่งพี่น้องเขาเบิ่งดู
โอ้ยเราแต่พุ่นที่สามตัวสี่ตัวเอาปล่อยมันซะ
โอ้ย ไปไปไป พาไปยกสะดุ้งโดนเติบไปเด้พาพี่น้องเขาไปยกพุ่นน่ะมันบ่อนอยู่ตาน้ำพุ่น
ป้าพุ่นน่ะ มันหาวแม่ปลามันถึกน้ำมันหาว
ไปไปไปยกสะดุ้ง
มาเบิ่งอีกพี่น้อง
ยกมายก ยามคืนพี่น้องบ่เห็นสะดุ้งขึ้นเท่าใดดอก เห็นแต่ไฟ เห็นแต่ไฟแม่ลำเภากับจานต่ายนี่ล่ะ ยกมายก ยก ยก ปึ๊บ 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 มีหยังปลาเต้นบ่
บ่เข้าไปเบิ่ง เห็นใกล้
โอ้ เอา ขึ้นแล้วไป
ตักไปเบิ่งกันเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปตักมาให้เบิ่งพี่น้อง
บ่ ข้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ
มาเบิ่งนำกัน
เอา คือส่งเต้นดองแดงดองแดงอยู่
มา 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 ย่านตกบ่แม่นหยังเด้
เพราะว่าบ่แม่นช่างมืออาชีพปานใด
แม่นมา
พญาตายเป็นผู้เฮ็ด
มีอยู่ มีอยู่
มีอยู่บ่ ปลายังมีไหมครับ
ปลาขาวน้อยขาวนั่นเด้
พี่น้องเห็นบ่
นั่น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  พุ่นพุ่นพุ่นตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง เอามาแล้วสี่ตัวห้าตัวอยู่
แม่นแม่นแม่น ปลา น้ำมันหัวก็เริ่มมาแม่ แต่กี้มันบ่ทันได้มาหม่องนี้
ตักเอา อีแม่ใหญ่ตักเอา ตักเอาให้พี่น้องให้เบิ่ง อุ้ย พี่น้องถืกอยู่ตัวนี้ โอ้ น้ำมันมา สมพอแม่ใหญ่พ่อเราว่า ข้อยเห็นปลามา ข้อยเห็นน้ำมา ข้อยเห็นน้ำมา การยกสะดุ้งยามคืนเป็นจังซี่ อุปา โอ้ สับตาตัวนี้ ตัวนี้สับตาพี่น้อง <laughs> ยกยามคืน ปลาหยังนี่แม่ ปลาขาวมนเด้
ปลาขาว
ปลาขาวมนพี่น้อง เป็นตามันอยู่ตัวนี้ เอา คลิปนี้พาพี่น้องให้ยกสะดุ้งยามมื้อคืน เบิ่งแม่ใหญ่พ่อกับพ่อใหญ่ตายยกสะดุ้งยามมื้อคืน
จับไว้อยู่นี่
ฮะ นี่ให้จับไว้อีกพี่น้อง
จับอันนี้ครับ ด้ามมันนี่
โอ้ ด้าม โอ้ จับด้าม <laughs> มันสับตาพี่น้อง
สับตาที่ต้นอัน
เออ
มันถือกันนี่
โอ้ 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 ออกไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ ออกไป ระวังนะ สะดุ้งเกาะ สะดุ้งเกาะลวด
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ แม่ใหญ่พ่อเราว่าเราเห็นนะพี่น้อง โทษเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายใกล้กัน <laughs> สะดุ้งเกาะลวด โอ้ ลวด บ่แม่นดวด <laughs> ออกแล้ว <laughs> เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ ขอบคุณความฮักความแพงอีพ่ออีแม่เอื้ออ้ายน้องเนาะสู่คู่สู่คน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ